โอ้วันนี้ก็มีเรื่องอานุภาพของพระเดชคุณหลวงปู่ มาเล่าสู่กันฟัง นี่เราผ่านงานวันที่10มากี่วันแล้วจ๊ะเนี่ย
5 วัน
เรายังปลื้มอยู่ไหม
ปลื้มอยู่ครับ
ปลื้มจบไหมชาตินี้
ไม่จบ
เมื่อเรายังปลื้มเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้หลวงปู่ปลื้ม ไม่งั้นเราจะเล่นฉลาดคนเดียวไม่ได้นะเราจะปลื้มคนเดียวต้องทำให้ท่านปลื้ม
ครับ
วิธีทำให้ท่านปลื้มนี่นะ นี่ ต้องเอาช่วงที่ท่านเกิดใหม่ ด้วย ทองคำวิโรจน์ ทองจากที่ลับที่แจ้งที่แห้งที่เปียกถูกทำให้วิโรจน์ขึ้น เป็นฝาแฝดทองคำ นี่นะ ว่าท่านเกิดมาในโลกนี้ด้วยทองคำเนี่ย พิมพ์เดียวกันเลยปั๊มเดียวเพราะฝาแฝดเนี่ยจะเหมือนกันนะจะแตกต่างกันนิดหน่อย นี่นะจ๊ะดูกุ๊กกิ๊กนี่นะนิดหน่อยก็จนกระทั่งบัดนี้ยังไม่รู้คนไหนกุ๊กคนไหนกิ๊ก กุ๊ก กิ๊ก <laughs> ดูไม่ออกหน้าคล้ายกันเนี่ย เห็นไหม ฝาแฝดทองคำนะ เกิดไปได้22วัน ท่านก็เป็นประธาน กฐิน
สา
แรกของวัดธรรมกายทีเดียวนะ ต้องทำให้ท่านปลื้มเพราะเราปลื้มจากท่านไปแล้ว ในการหล่อรูปเหมือนท่านด้วยทองคำนะ เราก็ต้องทำให้ท่านปลื้ม วิธีทำให้ท่านปลื้มนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก คือถ้าเราผูกสมัครรักใคร่ท่านเนี่ยเราต้องอยู่ในกลางองค์ท่าน
ครับ
และเราก็ได้อยู่ในกลางองค์ท่านไปแล้ว
ครับ
ยังไม่เพียงพอ เราต้องอยู่ในกลางฌานของท่าน นี่ พระฌานของท่านจะเป็นของคู่กายของท่านเลย ภารกิจปราบมาร ประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ มารในที่นี้หมายความโน่นเลยนะมารโคตรๆนั่นแหละ
ครับ
คือปฐมเอาเริ่มต้นมูลรากของมารนั่นแหละ
โอ้
นี่จ้ะ นี่ของมารนั่นแหละต้องไปตรงนู้นนะ ไม่ใช่กิ่งและแขนงของมาร
ครับ
นี่แต่ว่าเป็นรากและโคนของมาร
โอ้
แหล่งกำเนิดเลย ไม่ต้องไปตรงนั้น นี่ท่านก็ต้องมีอุปกรณ์ เบื้องต้นนะ คือ ฌานนี่แหละ โลกิยฌานนี่ ของฤาษี ชีไพรเนี่ยนะ นักพรตดาบสอะไรต่างๆพวกนั้นนะ จะอยู่นอกตัวนะ นอกกลางกาย มักจะอยู่ที่ข้างหน้า
ครับ
จะเป็น แผ่นใสๆแล้วก็จะเห็นเรื่องราวอะไรต่างๆในแผ่นนั้นนะ
อ๋อ
ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย นึกออกไหม
ออกครับ
เนี่ยข้างหน้าครูไม่ใหญ่มีอะไรเนี่ย
มีมือจาก
ถูกต้องจะไอ้เก่งนะ <laughs> นั่นแหละเป็นตำแหน่งที่อยู่ของ ชาโลกี
อ๋อ
ของฤาษีดาบสนักพรตสิทธา
อ๋อ
อันนี้นะ
ครับ
แล้วก็จะเห็นเรื่องราวอยู่ในนั้น เล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้ เล็กแค่ไหนก็ได้ใหญ่แค่ไหนก็ได้แต่มันอยู่ข้างหน้าข้างนอก
ครับ
นี่จ้า เขาจะเห็น ตอนเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะ ครูวิทยาก็ไปที่สถานพยาบาล ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไปนะ
ครับ
แต่เรื่องมันจำเป็นนะ
ครับผม
คือมันเป็นที่ขา
ครับผม
มันก็เลยต้องไปตรงนั้นนะ
ครับผม
แล้วก็ไปเจอสามเณรรูปหนึ่ง มาจากวัดต่างจังหวัด
ครับ
ตอนช่วงนั้นนะนี่ก็ไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้ว เป็นสามเณร ตัวเล็กๆน่ารักทีเดียว วัยก็สัก11 ขวบอะไรแถวๆนั้น11 12 11 ขวบยังไม่เป็นวัยรุ่นเลย
ครับ
สามเณร ก็จะเป็นที่รู้จักกันทั้งสถานพยาบาลเลยนะ เณรองค์นี้เวลาอยู่ที่วัด ชอบทักคนโน้นคนนี้เวลาใครมา
อ๋อ
เรื่องราวเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ มักถูกซะด้วย
เออ
แต่ว่า หลวงพ่อเจ้าวาดซึ่งเป็นญาติกันท่านก็เบรกไว้ กลัวเณรจะหลงละเลง
ครับ
ในคำชื่นชมของทุกคน แล้วก็จะมีคนแห่ไป ให้ทักนู่นทักนี่อะไรสารพัดก็จะไม่มีเวลาและอารมณ์ในการเรียนหนังสือ เรียนภาษาบาลีเรียนนักธรรม ก็ไม่ให้ทำ แต่ว่าสิ่งนี้มันติดมากับตัว
ครับ
สำเนียงก็จะ ลักลอบทำ นี่นะ ก็จะทำเนี่ยแล้วก็จะเป็นที่ชื่นชมของทุกๆคนเลย แต่แล้วก็มา ที่สถานพยาบาลวัดพระธรรมกาย ก็เจอกัน ก็คุยกัน ลูกเณรเห็นยังไงอ่ะ มันอยู่ข้างหน้าผมครับ มันข้างหน้าผมครับ มันเป็นไงอ่ะมันเป็นแผ่นๆครับแต่มันใสครับ ไอ้เล็กก็ได้ครับไอ้ใหญ่ก็ได้ครับ แล้วเณรไปเรียนมาจากไหนอ่ะ ไม่ได้เรียนแล้วครับ
อ่า
มันเกิดขึ้นเองครับ
อ๋อ
คือมันติดข้ามชาติมาเนี่ย
ครับ
นี่นะ ไม่ได้เรียนแล้วครับ แล้วมันดียังไง คือเวลาอยากรู้อะไรนะครับ ก็มองเข้าไปในแผ่นใสๆนั่นแหละครับ และภาพและเรื่องราวมันจะเกิดครับ
โอ้
แต่บางทีก็ไม่ได้อยากรู้อะไรแต่ไอ้เรื่องนั้นอยากให้เรารู้แล้วก็มาปรากฏเองก็มี ไอ้อย่างนี้นะ นี่เช่นโลกียฌาน อะไรเณรทำไงอ่ะ ผมก็ดูสิครับ รู้เป็นไงมันสบายใจครับ แล้วไงอีกอ่ะ แล้วไง แล้วไงอ่ะ
แล้วไงต่อครับ
แล้วไงก็เดี๋ยวแก้ตรงนิดนึงก่อนฟังต่อเนี่ย ที่เราหล่อพระเดชคุณหลวงปู่1 ตันเนี่ยถ้าเป็นบาททองนี่ท่านผู้รู้ ท่านกล่าวไว้ว่าให้แก้ไขของเดิม <laughs> แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ 6,600 บาททอง แต่เป็น 66,000 บาททอง แค่ตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง ก็แปลว่า ตอนนั้น 66,000 บาททองนี่นะที่รอ รูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ด้วยทองคำ1 ตัน เราลดลงมาเหลือ1 บาททอง
ครับ
แปลว่า 66,000 เท่า นี่เราลดมาสำหรับผู้ที่จารึกชื่อ
ครับ
นี่ไง เราทำกันมาแล้วนะ ก็ ถึงไหนอ่ะ
ครับ ไงต่อไงต่อครับ
ก็ต้องเช็คเรตติ้งมาสนใจฟังหรือเปล่า สนใจฟังหรือเปล่า
สนใจ
อาทบายถึงสนใจฟัง
จะได้ไปอยู่ในแผ่นฌาน
เอารู้แล้วจะเกิดประโยชน์อันใด
จะได้ไปอยู่ในแผ่นฌานหลวงปู่
แต่อันนี้เป็นของติดข้ามชาติสามเณรมา
ครับ
เณรแล้วยังไงล่ะ เณรอย่าไปดูตรงนั้นได้ไหม ผมก็พยายามครับ เณรมาดูในท้องดิ ผมก็พยายามครับ บัต แต่ เหมือนมีใครเนี่ยมาดุลข้างหลังผมเนี่ยให้หน้าผมประจันกับไอ้แผ่นเนี่ย กลมๆก็แปลว่า สามเณรน่ะนิ่งแน่น ในโลกียฌานนั้น
อ๋อ
โอ้แล้วก็รู้เรื่องราวเนี่ยนะ แล้วไปเดินในสถานพยาบาล ก็จะไปทักนู่นนี่กับคนโน้นคนนี้เรื่อย ถูกด้วย จนกระทั่งสถานพยาบาลมา ในมา เราต้องหลบหลีก แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งสามเณรมาอยู่หลายวันเหมือนกันนะ ก็บอกคืนนี้นะตอนตี 2จะมีคนนั้นคนนี้มาหา ให้เตรียมไว้ จะใครจะมาละเณรอย่างนี้นะ แทบครับผมเห็นอย่างนั้นครับ แล้วก็พอตีสองเป้ง คนที่ไม่เคยมาวัดพระธรรมกายเลย มีอารมณ์อยากมาตอนตีสอง แล้วขับรถก็มาด้วย แล้วก็เป็นคนนั้นซะด้วย นี่มันเรื่อง มันไม่ธรรมดาแล้ว แล้วบอกเณรเอางี้สิงั้นเณรก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ ลูกเณรอย่างนี้นะเอามองเข้าไปในตัว มองไปในตัวกัน แต่ก่อนมองในตัว ลูกเณรดูสิว่าคนที่เดินได้นั้นเป็นไง เณรมอง มีแต่โครงกระดูกครับเดินได้ นี่โครงกระดูกกำลังเข้าห้องน้ำอ้าว สมณเณรว่านะคือมองผ่านคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่ ตั้งแต่ เรื่อยไปเลยนะเหลือไปถึงแคลเซียมคือโครงกระดูกโอ้โห ไปถึงโครงกระดูกนู่นนะ เรียกว่ากายวิภาคศาสตร์นี่สุดยอดเลยนะ บอกเห็นโครงกระดูกเดินได้เลาะไว้หมดเรียบร้อยหมดเลย ผมขนเล็บฟันหนังเลาะเอาหมด เหลือแต่โครงกระดูกนะ <laughs> ดีเหมือนกัน วันต่อมาก็ไปเจอกันอีก ลูกเณร เป็นไงที่ให้ทำผมทำได้แล้วครับ แล้วทำไง ก็ ทำเฉยๆแล้วครับ แต่เปลี่ยนที่ทำ เปลี่ยนที่ทำคืออะไร ก็แทนที่มาทำข้างหน้าก็มาทำในท้อง แล้วไงแล้วไม่เห็นเป็นดวงครับ มันจะเป็นดวงนะครับ สามเณรนึกให้เกิดใช่ไหมไม่ใช่ครับ ไม่ได้นึกครับ แต่ว่าดวงมาเองครับ แล้วผมก็ดูดวง แล้วดูดวงต่างกันอย่างนั้นยังไง จำไม่ได้ละ <laughs> ก็ต้องเช็คเรตติ้งเป็นช่วงๆ <laughs> ครูบาใหญ่จำไม่ได้ แต่ว่า เหลือกี่วันเนี่ยจะถึงวันทอดกฐินหลวงปู่ใครจำได้บ้าง กี่วัน
18 วัน
ถูกต้องจ้า จำแม่นนะ กฐินปีนี้ตรงกับวัน
อาทิตย์ต้นเดือนที่2พฤศจิกายน
ใช่เราก็ยังต้องนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ทุกวันนะ ทั้งนั่งนอนยืนเดินหลับตาลืมตาต้องให้เห็นท่าน ให้ชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลยกายวาจาใจเราจะได้สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นนะจ๊ะเอาวันนี้ใครนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่บ้างจ๊ะ สา นึกให้ท่านขยายขึ้นได้ สาธุรัตนาท่านให้เล็กลงได้ สาธุน้อมกลางเราอยู่ในกลางองค์ท่านได้ สา อาราธนาท่านอยู่ในกลางกายของเราได้ สาธุให้ท่านใสเป็นแก้วได้ สาธุใสเป็นเพชรได้ สาธุซ้อนกันได้ สาธุต้องนึกอย่างนี้นะจ๊ะทุกวันทุกวันทุกวันเลย แล้วก็ ทำให้ท่านปลื้ม วันนั้นเราปลื้มเพราะเรา เชิญชวนผู้มีบุญมากันเยอะมันเราหลวงปู่ และเราก็ปลื้ม วันทอดกฐินหลวงปู่นี่นะ เราต้องเอาคนมามากกว่านั้นอีก ผู้นำรถเพิ่มขึ้น คนเพิ่มขึ้น แล้วเราก็มาปรับปรุง ว่าคราวที่แล้วมีอะไรบ้างที่มันยังไม่สมบูรณ์ พอเราถึงในระดับแค่สมบูรณ์เท่านั้น ให้ดีกว่าดีที่สุดเราควรจะทำอย่างไร อย่างนี้นะจ๊ะ เวลามาเราก็ต้อง เยือกเย็นยิ้มแย้ม ยกย่องอะไรต่างๆเหล่านั้นนะยิ้มไปนั่งมาที่ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ไม่ขุ่นเลย ไม่ใช่แซงทำเป็นไม่ขุ่น แต่ว่าไม่ขุ่นจริงๆเลย ใสจริงๆพระเดชพระคุณหลวงปู่ตอนมีชีวิตอยู่ท่านชอบให้คนใจใสๆเพราะท่านไปเห็นมาว่าผู้ที่มีกายใสนี่นะเป็นเพชรหรือใสกว่าเพชร ใจจะต้องใสอย่างนั้น ท่านก็อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเจอใครท่านก็จะสอน ให้ทำใจใสๆนี่เป็นคำถ้อยคำพระเดชคุณหลวงปู่นะจ๊ะ เพราะนั้นเราก็ต้องเตรียมใจใสๆมานะ แล้วก็บอกทุกคนเลย มาวันนั้นจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างเช่นแต่งชุดขาวๆมา แล้วก็ไม่นอน มานั่ง แต่คราวนี้เราจะ ไม่เบียดกันมากนักเพื่อให้ อากาศได้ผ่านบ้าง นะจ๊ะ เพราะว่าที่ผ่านมานะอากาศไม่อาจผ่าน เพราะเรานั่งเบียดเสียดกันไปเลย เหมือนชาวสวรรค์นะ เขาเบียดกันหนาแน่น แต่สบาย แต่ก็เรายังเป็นมนุษย์อยู่นะ ไปดูเถอะ เราคือคนธรรมดานี่นะ ก็ต้องขยับขยาย แล้วก็ ไปที่มหารัตนวิหารคต ซึ่งจะเตรียมถ่ายทอดสดประดุจนั่งอยู่ในสภาธรรมกายสากลเหมือนกัน แล้วก็จะอัญเชิญ รูป หล่อทองคำพระเดชคุณหลวงปู่ที่ เราจำลองมาถอดแบบมานะจ๊ะ ไปไว้ที่ตรงนั้นด้วยในทุกๆจุด ตรงนั้นนะจ๊ะจะได้เห็นกันได้ทั่วถึงไง ว่าเราก็อยู่ในร่มเงา บารมีธรรมพระเดชคุณหลวงปู่ ที่ท่านดูเราอยู่ แล้วเรามาจารึกชื่อกันนะ ในแผ่นทอง แล้วก็ ขากลับจะลืมเพชรพลอย นี่นะ เพชรพลอยเราก็เก็บไปด้วย